สวัสดีค่ะมูนี่เด้หนึ่งกายค่ะทุเรศสตรีมชิคเก้นวิดเดอรเฮาส์แอนด์สมตามอยู่ประบายอย่างสลัดอันนี้แค mm ่หลอดสลัดอันนี้ไม่ใช่ด้วยไหม hmm? ข้าวเป็นกินสัดฟนซีสลัเรศ put chicken h ห้อเค put chicken here p u i c k n here ยำๆๆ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 ๆ โอเ b โอเบิ๊ m y e ส h big b o กบอย้ี่บอสและนี่เซ you ูบิ๊กบอสแล o น s a เซย์ยูเล็กบอส That one I steam for nearly two hour that one because it's quite tough chicken o ๋อยุ่งรอบ e มี h กายเหนื่อยแค่หนึ่งไโดนอยู่ค่ะเพราะว่ามันมันจะเหนียวนิดนึงเหนียวสองชั่วโมงเลกค่ะหนึ่งอะกิแต่แค่ละย่าเมียอันนี้ อันนี้ไลแครอทฮาวโยชุ่มตับแครอทย่ามีแกมีแกมีอ่ะ fine spicy ี่ยมดีวันใช้จะแฮปปี้ติดผักวันนี้อันนี้น้ำซอสนี่มันมีซส่ให้อ่ะไม่น่าจะใช่แต่ยามีอันนี้อันนี้ย่าอันนี้วันยูทร์แต่ฮีสลัดแครอทสลัดวันใช้ I'm fine thank you อั n นีป้าป้าโดนไล่ หยุดด mm. uh, yeah? huh? yeah. yeah? yeah. yeah. mm ิดัสซอสอะไรแค่มาได้ขอได้ข้าวปลาชอยเด็ดไฟยฮะข้าวาชอยเด็ดไฟย่าย่าพี่ต้อนไล่แค่หลอดวิดเดอรสลัอยู่ไล่เราถูแย่แล้วเลยไก่แบบถาตัวอ่อนอยจะเปื่อยเลยค่ะอันนี้กะทิวใส่ได้เยอะพอหนึ่งต้นได้วันดิสตรีมชิคเกนไอมิกวิดเดอรเลมมันกราด อเล็ก a าคร์อ่ะอันนี้ไม่ควรกินท e สไปซี่ e ล็กต์บิตเผาไวเปปเปอรกระเที a มทูโฮกระเทียมน้ t ตาลและไวน o ตาซสซเซน n ิงไก่และ r ซล n อนแล s h นแ m คาอันนี้กินเลยมอนด้อยากกินสลัดแห่งค่ะซื้อน้ำสลัดมาจ้งหน้าลราอจัดแฟนซีสลัดทุเดย์บิคอร์ด I buy the creamy salad. Yeah. t h a t eat for long time. Salad cream. Yeah, salad mm. cream. You not happy a long time now. Then you want some egg? Yeah. You not happy a long time now. Sorry. Yeah. f o egg one. Annie, you want some egg? Let me know, okay? Yeah. You want? You want some egg? m m You mean lamca? k e Mhm. Hmm. นี่น่าอิ่ม lamca. Mhm. ไข่เงี้ยเอาไหมไข่บอกแล้วไม่กินไข่ไม่ค่ะ Mm -hmm. so, huh? <laughs> <laughs> this is the most that you've been on video, honey. <laughs> hey, all these days, now, hey, It'll like be a long weeks time. And, yeah. mm. Normally you're at school. Yeah. Anybody say Annie will be a big boy in uh, until you go back to school because I need eat well. อันนี้กินดีเลยค่ะกินเก่งเลียวนี่เพราะว่าตั้งแต่รู้สึวกว่ากลับมาอยู่บ้านกินเก่งๆโรงเรียนก็กินเก่งนี่สอบเอว่าแอสโนโรงเรียนเนี่ยคุณครูว่าได้ได้กินได้อิ่มที่หลังมือตลอดค่ะคุณว่าแม่ขวยอยู่โร,รอองเรียนกับขเขาแสบไอ้อักที่เถอะอันอนี้ไม่ใช่มิกก์เราแม่กินอันเอลลออันแบาวันทีน่ทักจูเ่อออสซิลิสต้วาตวัานเดเมก ไอ้อ้๊บติ๊กจะอ้๊บคูลติ๊กเชื่อว่าติ๊กจะ say I live mm. in the last person in the table food yeah. and uh, I ask Annie say yes yeah because he say the food in school so yummy Abel well really อ mm. oh, well, ืออ really, yeah? mm. oh, ืออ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 ือ

ดูดช huh? mm ิ hmm. okay. mm ่นเดีไปนีกท่าืมไปกัดฟันฟันฟันเขาเสี่บตำแค่รอนค่ะบอกป้าๆในนะาที่ตำแค่รอทอร่อยไหมไม่อ่อร่อยครับ I'm not moving your ear. I'm not. tôi eating. You're eating and đi. it, chơi. move my ear? With it, And your Really? Yeah. Wow. needs a bit. Didn't power up. It needs a bit. I'm <laughs> <laughs> oh, so fast now. You do You flapping well, now, am I? Mm -hmm. huh?

กินบยุกันสุดเอ๊ะอืมอุดร mm hmm. ยังมีคนติด mm hmm. แค่แปดคนนะคะอุดรแล้ว uh, ก็อ่าพวกเซเว่นอลเวร้านสะดวกซื้อหนาจะปิสสองถุ่อะค่ะแล้สอ yeah, um, uh. like mm ุดรเอทเพิร์สเซอร์นาอินอุดรอพีนะอย่าเอทพีบกอดไว่ัสแอนด์ออนเดอะชอปโคลดไลท์เซเว่นอ l เลเวนลิตรโลตัสโคลด์เอทออกคลอกหนาวเบยฟอร์เทนเี้ย Chencho. Chencho. change off. Just open the uh, food shop, look. Food shop, close to. No. Food no. shop, open. Mm. Right. Last mm. time you go, food open happened. You've got to look. you got to I think this is going to be the first summer yeah. in Europe mm -hmm. that you'll see no one on the beach. Only mm -hmm. one or two, that's no mm -hmm. it mm -hmm.

กลมหยาค่ะผักก่หลายสต๊าฟเซนดะเพ่นแม,มก็ไปไปกเพป็นลาบเป็นไปรอดกันเนาะค่ะเขาจะมีสุปเอ่อสลัดเพ่นแม,ม็กไอ,อย้ยนี่ยก็น,น้อค่ะหลากหลากบัวไหมคะ่ะมาต้มแล้วกินกับสลัดแซ่บแซ่บชอเจ้อะไรเราสลัดต้วบันแฮมดานวัตถุลิสลโตบออลลิจิวัล

เพียงให้เพจหนึ่งเม็ดหนึ่งแล้วแค่นั้นนะนี่ใส่เพจสามใช่ไหมพี่เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเล็กๆอ่ะใส่เม็ดเดียวใส่แตงโมฮูงอ่ะค่ะเพลกเม็ดหนึ่งอันนี้แต่ว่าเม็ดป้วยย่เม็ดน้อยๆพอนี่ยสองเม็ดอันนี้วันชิลลี่ยูกัทูชิลีผักสลัด เออิดหอยกน่เอะเย็นนิดหน่อยรนี่ชหสปรินอสปินะอลานี้อืมไก่อไก่ผู้หงไก่เริ่มแก่แล้วล่ามันก็เลยไม่อ่อนว่ายอะว่อเ ไม่ดูเอาไว้แฮปเฟรชชิคเก้นมันมีใบใบไม่พูด้ put ในฟรอสเซนมันใ่ตู้แค่แข็งไว้ไงลูกซื้อใบหน้าใบหน้าใบไบชิคเก้นเนอคุณควรจะแฮปเดอะเฟรชชิคเก้นอืมอันอันนี้เท่านั้นเจ้าว่าคก็เออชิคเก้นออนไลทาออไลน์าเดอะอเมนอหน้าโกเดอรมาร์เก็ตว่แฮปเดอะชิคเก้น เด็ดเลยแม่พูดไม่ฟังฟึซ่าพูดตามนี่อ๋อส้มอย่าี้คลิก e v e r อ w h e r e ฮ่าฮ่าฮ่าอยคลิก everywhere ว่าพูดผู้ใดญมันมีสองกรณีเนาะค่ะช่วงช่วงช่วงอ่าไวรัดเนี่ยค่ะมีสองกรณีช่วงถ้าบ่จอยกับอ้วนค่ะลังคนกับอ้วนลังคนกับจอยแบบว่าอ้วนบ่ได้ไปสายมิตรกินลังคนกับจอยเพราะว่าบ่มีแนวกินสองกรณีไอเซ have two thing the person h a v e w h e n you stuck in the home all t i m e one เพออวัน is lost weight very really skin n น a ่ o t h e r วัน put on weight แล้วรอดสรวันี stuck with the buy the food mm hmm. scale to go out buy the food or don't have money to buy food นวัน is don't know what to do c h a n i n g w i t what you with what you are a subscriber which one you are the f a Fat factor or put on weight or you're the one lost weight I don't want to say fat I want to say have you put weight on Oh you have put weight on ทางบาช่วงกักโตช่วงยุบ่านเนาะค่ะเนาะช่วงเกิปตัวยุบ่านอยู่ในแต่ละคนอยู่ในแบบสถานะแบบไหนแบบอ้วนขึ้นหรือผอมลงโอ นก็จะแนไก่เ yeah? wow. ้มขนใ่ไหมครับกรับครนบครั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 บคกินคร่บครับครับ t รับคร a บครับครับบครอบครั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 บคลคครครัับบ นไก่เอาเอาข้าวเดี๋ยวจ้ำน้ำจิ้มด้วยแล้วก็ไก่ใส่ปากด้วย mm hmm. ช่วงนี้อะแต่ลราก็นกับสิจิตตกแน่นะคะเบิ่งตะข้าบโบเบิบ่งกับอดใจบ่ไห้เพิ่งกหจะเราแว่งแต่ตัวเองตลอดเวลาหนาวอีกไรอีควาสเต n w เบนวอตเดนิวไร when someone in your family or someone you know gets need or c o huh e o n t l y t i a lot m l o o k i n mean, look, g at l like, t s need be caught a lot uh, burning yesterday another day it mm. air air not good pollution it bad that why you need sing a lot because another day when it go out i lost n i of the burning m c a s, mm hmm. <S, mm. <S e well, stop coffee ไม่เมื่ชียงหม่ยึดให้แบบในเม เวลาขึ morning, ้นมาตอนเช้าเฮ้ยฉันไม่สามารถหยุดได้ฉันแค่ไอ้ตลอดเวลาตลอดเวลาคุณชื่ออะไรชื่อคาฟฟีนะเจมี่ค่ะเนาะอากาศพอดีเลยช่วงเนี้เผลหลายป้าใหม่ค่ะมดพิดหลายมีขนมอะไรอยู่คาฟฟีเนี่ยเพราะฉันเป็นโรคหอืดอบหืดโรคอบหืดโรคอืดอบหืด let messy, isn't it? Do hmm Let me to ask too. Mm. Wow. Mm. You are me. What? Mm. love your iced teas. Oh, I like iced tea. อืมยมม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 แล้วมมมมะมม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 บมมมบมมนมมมมมยมักมมนมมอมมอม่อมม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 มรักษามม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 ม a มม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 มนมม้มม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  a a a You want get chicken, and get it, Yeah. <laughs> bye. Go to go not cooked. wanna and want eat chicken? and get get the eat it. That's right. I Foods yeah? I ต a อง t ารกินไก่ and อ e หน่อ just eat อ yeah? <Yeah. S 3> <laughs> ันนี้ h o m e y ่ a h ้าข้อนั่นสิกี่กินข้าวกินข้าวก็กินอยู่บ้านอย่าไปกินที่อื่นบายบายอันนี้